สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้ก็ เราจะมาทำกิจกรรมการจับคู่ชุดคำสั่งกันนะครับ ซึ่งจะอยู่ในใบงาน Activity ที่ 2.2 นะครับมาให้นักเรียนนั้นจับคู่ชุดคำสั่งนะครับ ที่ทำให้ซอมบี้นั้นไปหาดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณครูก็ยังมีชุดคำสั่ง อยู่ด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะครับ แล้วก็มี รูปภาพสถานการณ์อยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ ตัว A ถึงตัว C นั่นเอง A B C นะครับ ให้นักเรียนนั้น นำรูปภาพเนี่ยนะครับ นำตัวอักษรจากรูปภาพเนี่ยไปใส่ ในแต่ละข้อนั่นเองนะครับ ซึ่งสถานการณ์ที่ อยู่ในนี้นะครับ ก็ได้มาจากเว็บโค้ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่เราได้ไป coding ในตอนที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์ในชั้นป.2 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนทำการ จับคู่ชุดคำสั่งนะครับ ว่าชุดคำสั่งไหนควรจะคู่กับภาพไหนนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ